เซียนอมตะ สองพันห้าร้อย ปี บทที่ ยี่สิบสาม ถ้าผมชนะอาจารย์จะช่วยสอนวิชาแพทย์แผนจีนแบบส่วนตัวให้ผมได้หรือเปล่า ตอนต้น ณ หอพักนักศึกษาใหม่ของมหาวิทยาลัยแพทย์แผนจีนจี้หยาง ลั่วกังยังคงรู้สึกถึงความขุ่นเคืองภายในอก เขาสอบเข้าได้ด้วยคะแนนอันดับหนึ่งมันเป็นสิ่งที่น่ายินดีสำหรับเขามากที่ได้เรียนในคณะแพทย์เพราะมันเป็นความฝันและความคาดหวังของคุณปู่ของเขาเช่นกันและเขาก็รู้สึกภูมิใจเป็นที่สุดที่ได้ทำมันสำเร็จ แต่ตอนนี้เขากลับรู้สึกว่าความฝันของเขาถูกย่ำยีด้วยกลุ่มคนที่ไม่มีความรู้ด้านวิชาแพทย์ ทำไมเขาต้องใช้เวลาเรียนมากกว่าห้าปีเพื่อที่จะได้ปริญญาตรีแต่พวกวิจัยสมุนไพรจีนกลับได้ไปเร็วกว่านั้น แถมยังพวกนั้นยังไม่ต้องพยายามอย่างหนักมาแบบเขาเลยด้วยซ้ำ ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ ทันทีที่โพสต์ถูกเผยแพร่ออกไปโทรศัพท์มือถือของลั่วกังก็เกิดเสียงแจ้งเตือนดังเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อน และทั้งหมดนั้นล้วนเป็นข้อความที่ส่งมาถึงเขา ด้วยความสงสัยลั่วกังปลดล็อกโทรศัพท์มือถือขึ้นอ่านข้อความต่างๆที่ถูกส่งมา เจ๋งไปเลยลั่วกัง พวกเราชาวแพทย์จะคอยสนับสนุนนายเอง เอาเลยลั่วกัง เหยียบไอ้คนที่ชื่อซูเย่นี่ให้มิดไปเลย พวกคณะวิจัยสมุนไพรนั่นมันจะได้ตาสว่างสักทีว่าของจริงมันเป็นยังไง พวกเราเชียร์นายอยู่นะลั่วกัง เมื่อเห็นว่าเพื่อนร่วมชั้นทุกคนให้การสนับสนุนเขาลั่วกังก็มีความมั่นใจเพิ่มขึ้นมาทันที ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะฉันจะพยายามทำอย่างเต็มที่แน่นอนกำหมัดขึ้น หลังจากที่ตอบขอบคุณทุกคนลั่วกังก็เปิดฟอรัมอีกครั้งและมองหาข้อความตอบกลับจากซูเย่ สงครามได้เกิดขึ้นแล้ว จินฟานและซูชือมองหน้ากันด้วยสีหน้าเคร่งขรึมเล็กน้อย ทั้งสองหันไปมองซูเย่ในทันทีแต่กลับเห็นว่าซูเย่นั้นกำลังจ้องมองมือถือในมือของเขาด้วยสีหน้าที่ไม่เดือดร้อนอะไร เด็กสมัยนี้นี่หัวร้อนง่ายกันจังแฮะ ซูเย่กล่าวพร้อมรอยยิ้ม นายจะตอบรับหรือเปล่า จินฟานมองซูเย่อย่างจริงจังก่อนจะถามต่อพวกเขาเริ่มเดินหมากของตัวเองกันแล้วนะแต่ว่าตั้งแต่ที่นายแสดงการเล่นพิณผีผาเมื่อคืน ตอนนี้ฉันก็มั่นใจในตัวนายอยู่ถึงก่อนหน้านี้จะไม่ค่อยเชื่อเรื่องที่นายเคยโม้ว่าอ่านหนังสือมามากกว่าห้าสิบเล่มก็เถิดแต่ตอนนี้ฉันเชื่อแล้ว สีหน้าของเขาในตอนนี้ดูจริงจังกับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก ขยี้ให้แหลกไปเลย ซูชื่อเสริมไอ้หนูพวกนี้นี่ชักจะมาข่มเหงกันมากไปแล้ว แม้แต่เด็กปีหนึ่งด้วยกัน ยังคิดจะมาเหยียบหัวพวกเราเลย นายยังทนได้อยู่อีกเหรอเสี่ยวเย่ ไปอาบน้ำนอนได้แล้ว ซูเย่กล่าวตัดบทพร้อมยิ้มน้อยๆเมื่อเห็นท่าทีที่เหมือนจะไม่ยอมจบบทสนทนาของรูมเมททั้งสองเขาก็กล่าวต่อเสียงเรียบไม่เล่นเกมแล้วเหรอ ทันทีที่ได้ยินเช่นนั้น จินฟานและซูชือชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะหันไปมองนาฬิกาที่ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มอย่างพอดิบพอดี เออไปตัดสินเอาเองเลยพวกฉันไม่รู้ไม่ชี้แล้วด้วยฮึ ทั้งสองรีบสวมหมวกเพื่อเข้าเล่นเกมในทันที ส่วนเรื่องเกลี้ยกล่อมให้เพื่อนรักของพวกเขาตัดสินใจลงไม้ลงมืออะไรสักอย่างก็เอาไว้วันพรุ่งนี้ก่อนก็แล้วกัน ซูเย่มองข้อความพูดคุยในกลุ่มผ่านโทรศัพท์มือถือก่อนจะยิ้มออกมาแล้วส่ายหน้าเบาๆอย่างละเหี่ยใจแล้วกดปิดโทรศัพท์มือถือไป ให้ไปงัดกับเด็กๆเพื่อไขความข้องใจอะไรแบบนั้นฟังดูไม่ค่อยคุ้มค่าที่จะลงแรงเท่าไหร่ ใครจะมองเขาเป็นคนยังไงตัวเขาเองก็ไม่ได้สนใจอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วเลยไม่รู้จะพยายามแก้ตัวไปเพื่ออะไรอีก เขานอนลงบนเตียงก่อนจะเริ่มตั้งจิตรวบรวมลมปราณและทำสมาธิณตอนบ่ายของวันต่อมาชั้นเรียนได้จบลง ซูเย่ซูชือและจินฟานกำลังจะเดินออกจากห้องเรียนแต่ไม่ทันไรก็มีกลุ่มคนมาล้อมพวกเขาเอาไว้ทำให้ไม่ได้สามารถออกจากห้องได้ ซูเย่มองเหล่าวัยรุ่นเบื้องหน้าที่เต็มไปด้วยสีหน้าแห่งความมั่นอกมั่นใจ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเป็นพวกเด็กปีหนึ่งจากคณะแพทย์แผนจีนร่วมสมัยนั่นเอง พี่ซูเย่ ลั่วกังก้าวออกมาเผชิญหน้าและมองซูเย่อย่างตรงไปตรงมาสวัสดีครับผมคือลั่วกังคนที่เขียนโพสต์ถึงพี่บนฟอรัมเมื่อคืน ผมรอคำตอบจากพี่มาทั้งวันเลย แต่ก็ไม่เห็นคำตอบสักทีผมก็เลยต้องมาหาเพื่อถามด้วยตัวเองเลยว่าพี่จะตอบรับการแข่งประชันความรู้กับผมหรือเปล่า ถ้าพี่ตอบไม่ได้ ผมก็จะยอมกลับไปแต่โดยดีเขาจ้องมองซูเย่อย่างมั่นใจหลังจากพูดจบประโยค ซูชือและจินฟานรีบหันกลับไปมองซูเย่ในทันที เขามาเสนอท่าถึงหน้าบ้านแล้วนะจะไม่ตอบโต้อะไรเลยหรอ เพื่อนร่วมคณะของพวกเขาที่เดินออกจากห้องไปแล้วแต่ยังอยู่บริเวณนั้นต่างเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและสีหน้าของทุกคนก็ฉายแววไม่พอใจกับท่าทีของกลุ่มเด็กจากคณะอื่นที่รุกล้ำเข้ามา เรื่องแบบนี้จะไม่จบไม่สิ้นใช่ไหมเนี่ย แค่ปากเก่งในฟอรัมเมื่อคืนยังพอรับได้แต่ตอนนี้มันสุดจะทนแล้ว พวกเขาใช้ทุกวินาทีกับการเรียนรู้เหมือนกันแท้ๆแล้วจะมาหาเรื่องทำไมกัน ลั่วกังมองซูเย่ตรงๆเฝ้ารอคำตอบจากอีกฝ่าย พวกเขาเพิ่งจะเริ่มเรียนเกี่ยวกับแพทย์แผนจีนกันได้ไม่กี่วันเท่านั้น แต่มีเพียงแค่ซูเย่ผู้แอบอ้างว่าเคยอ่านหนังสือมาแล้วกว่าห้าสิบเล่มเท่านั้นที่ดูเหมือนจะมีทักษะมากพอจะประมือกันได้ ซูเย่มองลั่วกังที่อยู่ตรงหน้าพร้อมกับรอยยิ้มเอ็นดู สมกับเป็นวัยรุ่นที่เต็มไปด้วยไฟแรงจริงๆหากจะเทียบกับปืนผาหน้าไม้ก็คงนับได้ว่าเป็นปืนคุณภาพดีที่พร้อมจะยิงออกไปได้ทุกเมื่อ แต่น่าเสียดายที่เจ้าปืนคุณภาพดีกระบอกนี้เหมือนจะไม่รู้ว่าตัวเองกำลังเล็งมาที่เป้าแบบไหนอยู่ ไม่ทันที่เขากำลังจะเอ่ยพูด ทันใดนั้น ก็มีอีกร่างหนึ่งแทรกเข้ามากลางวง เกิดเรื่องอะไรขึ้น ทำไมถึงมารวมตัวกันเยอะแยะแบบนี้ มันไม่ดีเลยนะถ้าจะมารวมหัวกันทะเลาะวิวาทในสถานศึกษาน่ะ อาจารย์หลี่เคอหมิงแทรกตัวผ่านฝูงชนจำนวนหนึ่งและมองซูเย่ด้วยสายตาประหลาดใจ เขากำลังจะมามาพบกับซูเย่เพื่อถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับชีพจรห้าสีหลังจากที่จัดการธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะได้มาพบกับเหตุการณ์เช่นนี้ มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ที่เขาไม่รู้ด้วยงั้นหรือ เหล่าเด็กปีหนึ่งที่ได้เห็นอาจารย์หลี่เคอหมิงผู้สอนวิชาทฤษฎีพื้นฐานทางการแพทย์ต่างหยุดชะงักมีเพียงแค่ลั่วกังเท่านั้นที่ยังคงยืนหยัดเดินหน้าต่อ สวัสดีครับอาจารย์หลี่ พวกเราไม่ได้จะมาสร้างปัญหาอะไรหรอกครับ อันที่จริงพมามาเพื่อท้าประลองกับพี่ซูเย่ผมเคยได้ยินมาว่า เขาเคยอ่านหนังสือโบราณมามากกว่าห้าสิบเล่มในคลาสของอาจารย์ผมก็เลยอยากจะลองวัดความรู้กับเขาดูเสียหน่อย ลั่วกังกล่าวเช่นนั้น วัดความรู้กันงั้นหรือ ดวงตาของอาจารย์หลี่เคอหมิงเบิกกว้างขึ้นและฉายแววแสดงความสนใจทันที เขามองไปยังซูเย่และเพื่อนร่วมห้องที่ดูไม่พอใจทั้งหลายก่อนจะหันกลับไปมองลั่วกังและเหล่าเด็กแพทย์แผนจีนรุ่นใหม่ที่ดูมั่นอกมั่นใจก่อนจะยิ้มออกมา สิ่งที่เขาหวาดกลัวที่สุดคือเหล่านักเรียนที่ขาดแรงจูงใจในการเรียนแพทย์แผนจีน แต่ตอนนี้กลับมีนักเรียนพร้อมใจกันแสดงศักยภาพออกมาผ่านการประชันความรู้ช่างน่าสนใจนัก ฝั่งหนึ่งคือเด็กคณะแพทย์แผนจีนรุ่นใหม่ผู้ไม่หวั่นไหวแม้เสียงคำรามของพยัคฆ์ ขณะที่อีกฝั่งหนึ่งนั้นคือเหล่านักวิจัยสมุนไพรผู้ไม่ได้รับการยอมรับในคณะวิชาชีพของตนเองซึ่งลักษณะแบบนี้นั้นไม่ว่าใครจะแพ้หรือชนะก็ล้วนดีกับทั้งสองฝ่ายทั้งสิ้น เรียนรู้ที่จะยืนหยัดกล้าหาญหลังปราชัยหรือน้อมรับชัยชนะด้วยความมั่นใจที่มากขึ้นแล้วก้าวเดินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคง เมื่อคิดได้เช่นนั้นอาจารย์หลี่เคอหมิงก็ได้กล่าวออกมาพร้อมกับรอยยิ้ม ไหนๆก็จะแข่งกันแล้วให้อาจารย์เป็นกรรมการดีไหม ทันทีที่ได้ยินเช่นนั้น ทุกคนในเหตุการณ์ต่างเงียบกริบอย่างคาดไม่ถึง ไม่มีใครคาดคิดว่าอาจารย์หลี่เคอหมิงจะตามน้ำยอมให้จัดการแข่งขันที่ไม่เป็นทางการนี้ขึ้นได้อย่างง่ายดาย กลุ่มนักศึกษาใหม่ต่างส่งเสียงเชียร์เห็นด้วยในทันที พวกเขาคิดว่าอาจารย์หลี่จะคัดค้านการแข่งนี้แต่อาจารย์ดันเห็นดีเห็นงามด้วยเสียอย่างนั้น ถ้าหากอาจารย์ว่าเช่นนั้นผมก็ไม่ปฏิเสธ ลั่วกังกล่าวขอบคุณก่อนจะมองซูเย่อย่างท้าทาย เหล่าน้องใหม่ที่อยู่ข้างหลังพวกเขาต่างยืดอกลำพองกันมากกว่าเดิม ข้างหลังของซูเย่จินฟานซูชือและเหล่าเพื่อนทั้งหลายล้วนมองนักศึกษาต่างคณะด้วยสีหน้าเหยียดหยาม ในเมื่ออีกฝ่ายกล้ามาเสนอถึงที่นี่ก็หมายความว่าคงเตรียมตัวมาอย่างดีแน่นอน ก่อนที่ทั้งสองฝั่งจะปะทะสายตากันไปมากกว่านั้นอาจารย์หลี่เคอหมิงหาที่นั่งลงก่อนจะเหลือบมองซูเย่อย่างสงสัย ซูเย่จะทำอย่างไรในสถานการณ์แบบนี้กันนะ ในตอนนี้ทุกคนต่างส่งสายตาจดจ่อไปยังซูเย่ ซูเย่มองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเบื้องหน้าพร้อมกับรอยยิ้มเขามองลั่วกังและเหล่าลูกหาบที่อยู่ด้านหลัง ก่อนจะหันกลับไปมองหน้าอาจารย์หลี่เคอหมิงด้วยสายตาที่มั่นคงถ้าผมชนะอาจารย์จะช่วยสอนวิชาแพทย์เป็นการส่วนตัวให้ผมได้หรือเปล่า ทุกคนถึงกับผงะเมื่อได้ยินเช่นนั้น ไม่มีใครคาดคิดว่าซูเย่จะกล้าขออะไรแบบนี้อย่างกับว่าเขามั่นใจว่าตัวเองจะชนะแน่ๆได้สิ อาจารย์หลี่เคอหมิงกล่าวพร้อมรอยยิ้มลั่วกังเองก็เหมือนกัน ไม่ว่าใครจะเป็นผู้ชนะอาจารย์ก็พร้อมจะสอนพวกเธอเป็นการส่วนตัวทั้งนั้น ทันทีที่เขาพูดเช่นนั้นผู้คนในเหตุการณ์นั้นต่างรู้สึกอิจฉาขึ้นมาทันที เป็นที่รู้กันตั้งแต่พวกเขาเข้ามาเรียนยังมหาวิทยาลัยแห่งนี้เลยก็ว่าได้ อาจารย์หลี่เคอหมิงคืออาจารย์ที่มีอิทธิพลมากที่สุดในสายวิชาแพทย์แผนจีนร่วมสมัย ไม่ว่าจะเป็นการตรวจด้วยการดูสีหน้าการดมกลิ่นหรือการถามไถ่อาการนอกจากนี้เขายังเคยเป็นลูกมือของผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ระดับประเทศอีกด้วย การที่จะได้เรียนรู้กับผู้ทรงอิทธิพลและเป็นคนใหญ่คนโตระดับนี้แน่นอนว่ามันเป็นตัวช่วยในการปูเส้นทางสู่ความเจริญรุ่งเรืองในวิชาชีพแพทย์ในอนาคตของพวกเขามากเลยทีเดียววะ เซียนอมตะ สองพันห้าร้อย ปี บทที่ ยี่สิบสี่ ถ้าผมชนะอาจารย์จะช่วยสอนวิชาแพทย์แผนจีนแบบส่วนตัวให้ผมได้หรือเปล่า ตอนปลาย ลั่วกังรู้สึกปลื้มปิติอย่างเห็นได้ชัดเขาไม่คิดว่าการเผชิญหน้าเพื่อท้าประลองจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่เกินตาดขนาดนี้ ซูเย่พยักหน้ารับทราบก่อนจะหันกลับไปมองลั่วกัง เราจะแข่งกันยังไง ง่ายมากก็แค่ถามมาตอบไปเท่านั้นเอง ลั่วกังกล่าวอย่างขึงขัง เริ่มด้วยเนื้อหาส่วนใดส่วนหนึ่งในหนังสือและตอบด้วยประโยคที่ต่อจากนั้นในหนังสือเล่มเดียวกันเป็นจำนวนทั้งหมดสิบข้อ เข้าใจแล้ว ซูเย่พยักหน้าเข้าใจ เราเข้าไปในห้องเรียนกันก่อนเถอะคนเยอะขนาดนี้จะได้ไม่ลำบากใครเขา อาจารย์หลี่เคอหมิงกล่าว หลังจากที่ได้ยินเช่นนั้นทุกคนก็เดินตามหลังอาจารย์หลี่เคอหมิงเข้าไปในห้องเรียนและเริ่มนั่งตามโต๊ะเก้าอี้ที่ว่างอยู่อย่างรู้งาน ในขณะที่ซูเย่และลั่วกังยืนประจันหน้ากันที่โพเดียมหน้าห้อง ใครจะเป็นคนเริ่มดีล่ะ เมื่อทุกคนเข้าประจำที่กันหมดแล้วอาจารย์หลี่เคอหมิงก็ทำการปิดประตูให้เรียบร้อยก่อนจะเดินไปยังโพเดียมที่ลั่วกังและซูเย่ยืนประจำอยู่คนละฝั่ง ผมขอเริ่มก่อนในฐานะที่ผมเป็นคนเริ่มท้าเขาก่อน ลั่วกังตอบในทันทีขณะที่มองซูเย่ด้วยท่าทีมั่นอกมั่นใจ ส่วนผมยังไงก็ได้ ซูเย่ยิ้มมุมปากเขาตอบอย่างไม่ใส่ใจนะ โอเคมาเริ่มกันเลย อาจารย์หลี่เคอหมิงกล่าวพร้อมรอยยิ้ม หลังจากสิ้นคำประกาศทุกคนแทบกลั้นหายใจอย่างตื่นเต้น ขณะที่มองนักศึกษาหนุ่มทั้งสองคนพร้อมสำหรับทำศึกตรงหน้า สู้ๆนะเว้ยเสี่ยวเย่ต้องชนะให้ได้นะเว้ย ซูชือและจินฟานเชียร์เพื่อนรักอย่างลับๆในใจขณะที่ยืนมองจากในฝูงชน เอาล่ะตั้งใจฟังให้ดีนะ ลั่วกังจ้องมองซูเย่ก่อนจะเริ่มคำถาม โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ รูมาทิซึม มีลักษณะอาการปวดตามข้อหรืออวัยวะต่างๆ ลักษณะของการอักเสบมักเป็นมากสลับน้อย สามารถรักษาเบื้องต้นได้ด้วยการขับเหงื่ออาการนี้มักจะเกิดขึ้นเมื่อฝนตกหรืออยู่ในช่วงหน้าฝนเนื่องจากมีอากาศชื้น หากไม่สามารถรักษาเบื้องต้นด้วยการขับเหงื่อได้เนื่องจาก ประโยคต่อไปคืออะไร ทันทีที่ประโยคจบลงสายตาของเด็กใหม่ทุกคนก็เลื่อนไปจับจ้องยังซูเย่ทันที ลั่วกังมีความรู้เกี่ยวกับหนังสือโบราณเป็นอย่างดีเขารู้จุดนั้นดีตั้งแต่ทุกคนได้ก้าวเข้ามายังในมหาวิทยาลัยแห่งนี้แล้วและนั่นก็เป็นเหตุผลที่พวกเขาต่างเชียร์และเชื่อมั่นในตัวลั่วกังอย่างสุดหัวใจ จินฟานและซูชือรวมถึงเพื่อนๆคนอื่นๆต่างขมวดคิ้วแน่น พวกเขาไม่เข้าใจถึงคำถามด้วยซ้ำสองหนุ่มเพื่อนซีเพิ่งจะเริ่มเรียนเกี่ยวกับวิชาแพทย์แผนจีนได้ไม่นานและไม่ได้อ่านหนังสือมามากขนาดนั้น พวกเขาแทบไม่เข้าใจถึงคำถามที่ลั่วกังถามในเมื่ออีกฝ่ายเป็นคนที่มั่นใจและเริ่มท้าทายก่อนแสดงว่าต้องมั่นใจในความรู้ของตนเองพอตัวเลยทีเดียว แต่คำถามที่สองหนุ่มนักร้องสงสัยมากที่สุดตอนนี้ก็คือซูเย่จะทำอย่างไร ภายใต้ความสนใจของทุกคน ซูเย่แสยิ้มขึ้นมาแล้วกล่าวว่าสำหรับผู้ที่เกิดอาการเหงื่อออกเหงื่อท่วมแม้ว่าสายลมหรือฝนจะผ่านไปแล้ว แต่ความชื้นในอาการนั้นก็ยังคงอยู่ ด้วยเหตุนั้นต่อให้ขับเหงื่อก็จะไม่ช่วยให้อาการปวดดีขึ้นแต่อย่างใดหากต้องการจะบรรเทาอาการก็ต้องทำให้ความชื้นลดลงเสียก่อนจึงจะทำให้วิธีขับเหงื่อได้ผลและช่วยบรรเทาอาการอักเสบได้ ทุกคนรีบหันไปมองที่อาจารย์หลี่เคอหมิงในทันทีเพื่อรอฟังคำตัดสินว่านั่นใช่คำตอบที่ถูกต้องหรือไม่ จากหนังสือตำรารักษาโรคไข้ นี่เองนั่นเป็นคำตอบที่ถูกต้อง อาจารย์หลี่เคอหมิงกล่าวด้วยความพึงพอใจ ดูเหมือนว่านักศึกษาทั้งสองจะมีพื้นฐานความรู้จากหนังสือเล่มนี้ดีทีเดียว ยอดไปเลย ซูชือและจินฟานต่างโห่ร้องและกำหมัดอย่างดีใจอยู่ในใจ พวกเขาต่างถอนหายใจอย่างโล่งอก ดูเหมือนว่าซูเย่ที่เป็นเพื่อนร่วมห้องของพวกเขานั้นจะไม่ได้คุยโวเรื่องหนังสือจริงๆร่องรอยของความผิดหวังฉายในดวงตาของเหล่าเด็กใหม่และดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่สามารถทำลายกำลังใจของฝ่ายตรงข้ามได้ในคำถามเดียวช่างน่าเสียดายนัก ข้อที่สอง ลั่วกังไม่ทันจะให้เวลาซูเย่ได้หายใจเขาเริ่มคำถามที่สองในทันทีสมุนไพรไดฟูช่วยสลายไตช่วยเรื่องม้ามและกระเพาะอาหาร จะต้องเป็นสมุนไพรไดฟูที่ใสสะอาดช่วยรักษาอาการปวดหัวสลายการหมักหมมด้วยการใช้ขมิ้นประโยคต่อไปก็คือ ซูเย่ยิ้มพร้อมตอบใช้ถ่านเพื่อบรรเทาอาการอาเจียนและอาการท้องร่วงเป็นตัวนำในการบรรเทาฤทธิ์แอลกอฮอล์และช่วยย่อยอาหารดอกฟู่จือช่วยรักษาอาการบกพร่องและอาการคลื่นไส้และช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของร่างกาย สุดยอด ซูชือและจินฟานเผลอหลุดตะโกนออกมาอย่างดีใจก่อนจะรู้ตัวรีบเอามือปิดปากตัวเองในทันที ทุกคนจ้องมองพวกเขาอย่างเงียบๆก่อนจะหันกลับไปมองอาจารย์หลี่เคอหมิงเพื่อรอฟังคำยืนยัน เพื่อนๆของพวกเขาไม่กล้าออกอาการอะไรมากนักแต่ทุกคนต่างมองที่อาจารย์หลี่เคอหมิงอย่างสงสัย ซูชือและจินฟานไม่ได้สนใจอะไรนักแน่นอนว่าพวกเขาไม่รู้หรอกว่าคำตอบนั้นเป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่แค่ซูเย่สามารถตอบคำถามแรกได้นั่นก็หมายความว่าพวกเขาก็มีศักยภาพพอที่จะสู้ได้อย่างแน่นอนแล้ว นี่คือชายที่ไม่เคยแสดงความแข็งแกร่งของตนเองออกมาหมาป่าที่มากประสบการณ์จะไม่ต่อสู้กับการต่อสู้ที่ไม่มีวันชนะ และในเมื่อเขาตอบตกลงที่จะสู้ก็หมายความว่าซูเย่มั่นใจแล้วว่าตนเองจะเป็นผู้ชนะในการต่อสู้นี้ อาจารย์หลี่เคอหมิงกล่าวพร้อมรอยยิ้ม จากหนังสือประโยชน์ของแพทยศาสตร์ ประโยคนั้นเป็นคำตอบที่ถูกต้องทันทีที่สิ้นคำประกาศเพื่อนร่วมห้องของซูเย่ต่างพร้อมใจกันปรบมือให้ในทันที ตอบถูกอีกแล้วงั้นเหรอ ทั้งเด็กใหม่และลั่วกังต่างมองซูเย่อย่างไม่เชื่อสายตา พวกเขาไม่ได้ไร้ความรับผิดชอบหรือไม่สนใจเรื่องเรียนเหมือนกับที่ข่าวลือบอกไว้เลยนี่นา คำถามข้อที่สามนั้นกล่าวโดยผู้ที่เคยได้พบเจอกับปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติได้กล่าวถึงรูปแบบของลมปราณเอาไว้ว่าพลังลมปราณที่แท้จริงนั้นไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่ผู้ที่ทำงานในด้านนี้ต่างสัมผัสถึงได้ด้วยความหนาวเย็นและความอบอุ่นของดวงอาทิตย์ ความว่างเปล่าของดวงจันทร์และการผันแปรไปตามพลังงานของฤดูกาลทั้งสี่สามารถปรับเปลี่ยนได้ด้วยการผสมร่วมรวมกันของเทคนิคต่างๆเมื่อมีประสบการณ์ที่มากขึ้น ก็จะสามารถจับทิศทางได้แม้จะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าราวกับจ้องมองไปยังในความมืดมิดก็ตาม ลั่วกังจ้องซูเย่เขม็งหลังจากที่พูดจบ ผู้ที่สามารถเชื่อมโยงเข้ากับความเป็นอนันต์ได้จะสามารถส่งต่อไปสู่ผู้คนในรุ่นหลังนั่นคือสาเหตุที่วิธีการต่างๆนั้นจึงได้มีความแตกต่างกัน และเนื่องจากว่าไม่สามารถมองเห็นได้จากภายนอกหรือสามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่าปราศจากรถให้รับพลังงานชนิดนี้จึงถูกเรียกว่าพลังลมปราณตั้งแต่ครั้งโบราณกาลเป็นต้นมา ซูเย่ยังคงตอบได้แบบสบายๆเยี่ยม ซูชือและจินฟานตบมือฉาดใหญ่ เพื่อนๆคนอื่นต่างก็ปรบมือให้เช่นกัน นั่นเป็นคำตอบที่ถูกต้องนี่คือเนื้อหาจากหนังสือยาอายุรศาสตร์ของจักรพรรดิเหลือง อาจารย์หลี่เคอหมิงกล่าวพร้อมรอยยิ้ม หลังจากที่ถามความรู้จากหนังสือโบราณถึงสามเล่มไปแล้วด้วยกัน ก็ทำให้รู้ว่าความรู้ของนักศึกษาทั้งสองนั้นมีมากกว่าที่ใครๆคาดเอาไว้เสียอีก เดิมทีเขาคาดหวังว่าจะพบเนื้อหาของหนังสือโบราณแบบระดับเริ่มต้นอย่าง คู่มือแพทย์ฉบับโบราณ หรือแพทยศาสตร์ทั้งสามระดับฉบับดั้งเดิม เนื้อหาพวกนี้ล้วนมาจากหนังสือโบราณที่ทั้งเก่าแก่และเข้าใจยาก ลั่วกังที่เป็นคนเริ่มถามนั้นช่างเก่งเหลือเกินแต่ซูเย่ที่ตอบคำถามเหล่านั้นกลับเก่งยิ่งกว่า ข้อที่สี่ เป็นคำตอบที่ถูกต้อง